หนาวนี้กอดใครหนาวไหมไปหาครีมมาทาผิวกันค่ะ ตอนนี้คือผิวแหกหมดแล้วจ้าหลินนะชอบหน้าหนาว แต่หน้าหนาวทำให้เราไม่สวยทำไมอ่ะแบบทุกครั้งเลยที่ประสบปัญหาลมหนาวนะคะ หรือว่าอากาศเย็นลงเราก็จะมีหนังหัวที่แห้ง ผิวที่แห้ง ปากที่แห้งแล้วก็ลอก ปากที่แห้งแล้วก็
ที่แห้งแล้วก็ลอก
พอเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะไม่สวยจริงๆเหรอวะก็เลยปั่นจักรยานค่ะลุกขึ้นมาปั่นจักรยาน ไม่ใช่ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะ ปั่นจักรยานไปเซเว่นค่ะ แล้วก็ไปดูครีมนู่นนี่นั่นจะบอกว่าหลินเป็นชะนีที่อินอะไรที่ขึ้นชื่อว่าธรรมชาตินะคะ จริงๆเพราะว่าหลินเนี่ยจากประสบการณ์หลินเนี่ยหลินได้ลองเอาธรรมชาติแบบเอาโยเกิร์ตมาพอกหน้า เอาแตงกวามาพอกหน้า เอาโยเกิร์ตมาหมักผม เอาน้ำมันมะพร้าวมาหมักผมนู่นนี่นั่น ได้ทำพิธีธรรมชาติต่างๆนานา ก็เลยทำให้หลินรู้สึกว่า เฮ้ย อะไรที่เป็นธรรมชาติเนี่ย I love I love I ปลื้ม พอทีนี้หลินก็ไปหาครีมทาผิว ปกติหลินก็จะเคยใช้ครีมทาผิวที่เป็นแบบ counter brand อะไรต่างๆ แล้ว แต่ว่าด้วยอากาศที่เย็นลง เรา อาบน้ำอุ่น ก็เลยทำให้มันเอาไม่อยู่แล้วมันก็ต้องทาอยู่ตลอดเลยที่สำคัญหลินก็ล่าสุดหลินก็ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะทาผิว ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะทาผิวด้วยน้ำมันมะพร้าวแต่ว่าวันนี้หลินก็เลยไปเดินเดินหาส่องส่องดูหลินก็ไปเจอนี่เลยโลชั่นบำรุงผิวผสมน้ำมันมะพร้าวนะคะเคลมไว้ว่ามีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ซึ่งมีโมเลกุลขนาดเล็กจึงสามารถดูดซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว มีมอยเจอไรเซอร์วิตามินอ e ที่เป็น oxidant ช่วยชะลอความเสื่อมของผิวหนังนะคะ ช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์เนียนนุ่มเมื่อใช้เป็นประจำ แล้วหลินก็เป็นอะไรที่แบบอินกับอะไรที่เป็นน้ำมันมะพร้าวทุกชนิดเลยทุกอย่างเลยหลินก็เลยไปลองเอามาใช้ดูดีกว่าว่ะ ก็ไปตามมาจริงๆค่ะ แต่ว่าข้างๆกันน่ะ มันก็จะเป็นครีมน้ำนมข้าววิตามินอาหารผิวเฮ้ยมันก็ราคา19 บาท แล้วก็ช่องถัดไปที่เขาวางเรียงกันไว้นะคะ หลินก็ไม่ได้ถ่ายมา ก็จะเป็นลิปบาล์มสครับริมฝีปากสูตรน้ำมันมะพร้าว บอกแล้วไง ว่าอะไรที่เป็นน้ำมันมะพร้าวเนี่ยชะนีจะอินมาก เพราะว่าฉันเคยทดลองใช้ทั้งตัว ฉันก็รู้สึกว่าตัวฉันนะมันสวยขึ้นจากน้ำมันมะพร้าวจริงๆ ที่ตัดสินใจซื้อทั้ง3ซองนี้นะ ก็เพราะว่าราคาเพียง 19 บาทเท่านั้น ราคาเพียง 19 บาทเท่านั้น
เพียง19 บาทเท่านั้น
ต้องเอามาลองสำหรับครีมทาผิว 19 บาท 25 กรัมนี่ก็ถือว่าราคาไม่ได้แพงเลยนะคะ สามารถทดลองได้แล้วก็ลิปบาล์มสครับริมฝีปากสูตรน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวอีกแล้ว จะพูดให้ฟังนะคะ ปกติหลินจะใช้น้ำมันมะพร้าวกับน้ำตาลในการสครับปากอยากลองดูเหมือนกันว่าอันนี้จะช่วยได้ไหมชีววิถี Coconut Soft สครับลิป เอ้ย lip scrub นะคะ ต่อไปหลินจะมาพูดถึงสรรพคุณของครีมน้ำนมข้าว วิตามินอาหารผิวนะคะ ก็น้ำนมข้าวเป็นอาหารผิวชั้นดีเลยนะคะ ก็จะมีมอยเจอไรเซอร์ที่ดีต่อผิว ช่วยบำรุงผิวให้เนียนนุ่มน่าสัมผัส ริ้วรอยเหี่ยวย่นกระจุดด่างดำจะดูจางลง ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ใช้บำรุงผิวทั่วเรือนร่างอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิว จากที่อ่านสรรพคุณของทั้งสองตัวนะคะ หลินก็บอกได้เลยว่าหลินว้าวทั้งสองสูตร ฉันต้องการทั้งหมดนี้ และฉันก็เลยซื้อมาทั้งสองซองนั่นเองนะคะ ก็ขอสองแบบก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่าง สรรพคุณก็แตกต่างนะคะ ซึ่งเราต้องการทั้งหมดนี้เราก็ใช้ทั้งสองซองนั่นเองง่าย ๆนะคะ บอกแล้วว่าราคาเพียง 19 บาทเราสามารถซื้อมาลองได้จ้ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะมาดูเนื้อครีมนะคะ อันนี้หลินขอเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็บีบไปเลย เนื้อก็ข้นๆนะคะ เดี๋ยวจะลองทาบริเวณนี้ก่อนนะคะ ทาลงไปบริเวณนี้ หอมนะ กลิ่นหอมน้ำมันมะพร้าว หอมอ่อนๆนะคะ ที่ชอบอะ รสน้ำนมข้าวนะคะ <laughs> กลิ่นน้ำนมข้าว เนื้อก็จะไม่ข้นเท่าเนื้อของเขานะคะ ก็จะสัมผัสได้เลยว่า อันนี้จะมีความข้นมากกว่าเนาะ กลิ่นน้ำนมข้าวหอมมากอะแก หอมมากๆเลย หอมมากอะหอมละมุนมากๆเลย นี่ไม่ได้เวอร์นะ หอมจริงๆหลินชอบอะนี่นะคะ เรามาดูเนื้อครีมให้ชัดๆกันอีกรอบนะ อันนี้จะเป็นน้ำนมข้าวนะคะ ส่วนนี้จะเป็นน้ำมันมะพร้าว ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ความข้นความหนืดมากกว่า อันนี้ก็จะเหลวมากกว่า ซึมไวมากกว่านะจ๊ะ
หอมมากอะ หอมมากเลยอะ
อันนี้ก็คือทาผสมกันก็คือหอมมาก ผิวแบบชุ่มชื่นแล้วผิวนิ่ม รู้สึกได้เลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ ถามว่าหลังจากที่ได้สัมผัสเนื้อครีมแล้ว จะเลือกอันไหนก็เลือกทั้งสองอันเหมือนเดิมใช้ทั้งสองตัวเลย เพราะว่าฉันต้องการทั้งสองอย่าง I want หลังจากที่เราทดสอบเนื้อครีมแล้วนะคะ เราก็จะมาดูเนื้อสครับ soft lip scrub นะคะ ไปดูกันเลยจ้ะ Coconut Soft Lip Scrub นะคะ ลิปมะพร้าวอีกแล้ว อ้าว ลื่นนะคะ ก็เมื่อกี้ไปจับครีมมา ก็จะมีความลื่นๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวลินก็นี่เลย เนื้อลิปสครับของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสครับที่ปากกันเลยดีกว่านะคะ ให้รู้ว่าดีไม่ดียังไงเนาะ จะได้มาแชร์ให้ฟัง นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะสครับไปที่ริมฝีปาก ทาลงไปนะคะ เดี๋ยวขณะที่สครับปากนะคะหลินจะมาอ่านให้ฟังระหว่างส่วนผสมของเขานะคะ ก็คือเป็นส่วนผสมจาก cocoa butter น้ำมันมะพร้าวและผงสครับจากเนื้อในมะพร้าว มีส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติไม่มีน้ำหอมและแอลกอฮอล์เหมาะสำหรับขัดผิวบริเวณริมฝีปากที่คล้ำและหยาบกร้านให้หลุดออกมาอย่างอ่อนโยนนะคะ วิตามินอ e จากน้ำมันมะพร้าวนะคะ จะช่วยสมานผิวและทำให้ริมฝีปากอ่อนนุ่ม ริมฝีปากแลดูมีสุขภาพดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ ทาให้ทั่วบริเวณริมฝีปากขัดไปขัดมาเบาๆนะคะ แล้วเช็ดเม็ดสครับออก จริงๆเม็ดสครับก็แทบจะหายไปอยู่แล้วอะหรือหายเข้าไปในปากหลินว่าตอนที่หลินอ่าน อะไรที่เป็นธรรมชาติมันก็โอเคจริงๆนะคะหลินรู้สึกได้เลยว่าเอ้ย รู้สึกปากดีขึ้นมาเลยอะเพราะว่าตอนแรกอะปากหลินมันลอกเป็นแผ่น เฮ้ยรู้สึกได้เลยปากนุ่ม เดี๋ยวไปเช็ดสครับก่อนนะคะ หลังจากที่ไปเช็ดเม็ดสครับออกแล้วนะคะ รู้สึกได้เลยว่าริมฝีปากเนี่ยมีความเนียนนุ่มขึ้นหนึ่งระดับเลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้สครับไปก็เนื้อสครับเข้าไปในปากก็ไม่เป็นไรนะคะ รู้สึกได้เลยว่าเป็นเหมือนเนื้อมะพร้าวจริงๆเขาบอกว่าเนื้อในมะพร้าวที่มีส่วนผสมเป็นธรรมชาติก็ไม่มีอันตรายอะไรอยู่แล้ว เมื่อกี้คือปากแห้งแตกแล้วตอนนี้ก็ ดีขึ้นเลยอ่ะ อันนี้คือไม่ได้มโนนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไร อันนี้คือเล่าจากความรู้สึกจริงๆชะนีที่อยากสวยในราคาประหยัดนะคะ หลินก็ยังคงยืนหยัดแบบนี้นะคะ สวยราคาประหยัดแล้วก็สวยขึ้นจากธรรมชาติ
ตอนนี้นะคะหลิงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ อันนี้ก็คืออยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆจริงๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในหน้าหนาวนี้บอกเลยว่าไอเทมนี้ถือว่าโอเคเลย ถือว่าเด็ดเลย แล้วก็ราคาเบามาก ลองไปตามมาใช้กันดูนะคะ เขาจะมีขายที่เซเว่น อันนี้หลินไปซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ขอลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หลินด้วยนะ กด subscribe ช่องชะนีอยากสวยด้วยนะจ๊ะ